ครับกราบนมัสการนะครับพระอาจารย์และก็สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะวันนี้ได้รับหัวข้อนะครับเกี่ยวกับพระอานนท์นะครับ พระอานนท์นะครับเป็นพระราชโอรสนะครับของพระ สุโกธนะนะครับ เป็น พระคณิษฐานะครับของพระเจ้าสุโธทนะนะครับพระมารดา นะครับนามว่าพระนางกีสาโคตมีนะครับมีศักดิ์เป็นพระอนุชาของพระบรมศาสดานะครับก็ ถ้าเรียกง่ายก็คือนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับก็คือเป็น นะครับได้ออกบวชพร้อมกับเจ้าชายอนุรุทธะนะครับและอุบาลีนะครับศึกษาเบื้องต้นนะครับในประวัติของพระอนุรุทธเถระนะครับเมื่อท่านบวชแล้วได้ฟังโอวาทจาก พระปุณณมันตาลีตานีนะครับได้บรรลุเป็นพระโสดาบันนะครับก็ พระอานนท์นะครับก็ได้เป็นพุทธ อุปถากนะครับใน ช่วงหลังตรัสรู้แล้วยี่สิบพรรษานะครับได้มีพระภิกษุได้ปฏิบัติรับใช้นะครับพระพุทธองค์นะครับเป็นประจำนะครับก็จะผัดกันนะครับ ผัดกันเพื่อ ดูแลนะครับพุทธเจ้านะครับ เปลี่ยนกันสับเปลี่ยนกันไปนะครับจน จนได้นะครับพระอานนท์นะครับได้พระพุทธเจ้าได้ให้พระอานนท์นะครับมาดูแลอย่างถาวรนะครับ
ครับโดยพระอานนท์เนี่ยครับได้ได้รับเลือกให้เป็นพระอุป ฐานนะครับประจำพระองค์หรือก็คือผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้ยอดเยี่ยมทั้งห้าประการนะครับก็คือประการแรกก็คือเป็นผู้ที่รับฟังมากนะครับประการที่สองก็คือผู้ที่มีความ ความจำที่แม่นแม่นยำนะครับสามก็คือเป็นผู้ที่มีความรอบคอบนะครับสี่ก็คือมีความเพียรแล้วก็ความพยายามนะครับสุดท้ายก็คือข้อที่ห้าคือมีความ ได้เข้าไปดูแลพระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เองนะครับ หรือว่าเอกภัคคะนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มี วิสัชนาพระธรรมนะครับในการทำปฐมสังคายนาหรือว่าถามตอบเกี่ยวกับการทำปฐมสังคายนาครั้งแรกเพื่อให้ได้ข้อมูลแล้วก็ เนื้อหาที่ตรงตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ครับ
จบแล้ว
ครับ